skill สองนะฮะจะทำให้เหมือนเรายิงแรงถ้าเขามีเลือดเลือดน้อยอ่ะ
Enemy hero missing.
สวยแล้วกูแต่ไม่สวยเสมอไปเพราะว่าความหิวเป็นเหตุสังเกตได้นะฮะอะไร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 เฮ้ยเอาโดนโดนโดน ulti เราไปตายเป็นไงล่ะอุ้ยเอาเหรอเอาเหรอเพื่อนนี่ไงเอาแล้วกู warp มาอย่างนี้เอาเอารอดว่ะโดนมันกระแทกออกมานั่นแหละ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 ตายไปหนึ่งตัวหนึ่งตัวไหมตามไม่ทันอ่ะตามไหมตามตามไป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 โอเคตายไปดูเลือดตัวนี้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะแรงเหี้ยๆบอกเลยเลยว่าแรงเหี้ยๆนี่ไง <laughs> เป็นไงดูดเลือดแรงมากเอ้ยได้อะโอ้โหโหดจัดเลยนี่ฮะนี่คือ Hawkeye ของกลุ่ม Adventure นะฮะซึ่งเป็น skin ที่เราได้ฟรีมาอีกแล้วนะครับท่านเราไม่มีตังค์ซื้อนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า skin เนี้ยนอกจากเท่แล้วหล่อแล้วเนี่ยมันจะเล่นโหดสักแค่ไหนในลง rank เดี๋ยวเราไปดูกันครับไป
Familiar, you're familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. You're familiar.
เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangch Channel นะครับผมวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ในเกม Marvel Super War อีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นฮีโร่ Hawkeye skin Adventure นะซึ่ง Hawkeye ตัวนี้ครับ skin เนี่ยมันอยู่ในทีม Adventure ด้วยนะมึงเออนะแล้วเป็นยังไงอ่ะมันก็เป็น Hawkeye ตัวเดิมอยู่ดี <laughs> มันก็ไม่ยังไงฮะผมไม่เล่นให้ดูเฉยๆนะว่า skin นี้มันเท่ยังไงเนี่ยฮะมันจะเป็นรูปร่างเอ่อเป็นไงอ่ะถ้าในหนังมันก็จะหล่อๆหน่อยนะไอเนี่ยนะมันจะค่อนข้างที่จะหล่อๆเลยแหละนะหล่อๆเหมือนคนเล่นนั่นแหละสุดท้ายมันคือก็คือ Hawkeye ตัวเดิมครับ <laughs> เพิ่มเติมคือเท่ขึ้นนิดนึงแต่ผมชอบ skin ที่มันมีหมวกผ้าคลุมอ่ะเท่กว่าแต่ตัวนี้ก็ถือว่าเท่อยู่ยิงยิงสักทีนะขอยิงสักทีนึงดิยิงเอาดิเอาดิมาถ้าผมเป็นไอ้นี่ผมไล่ทุบเลยนะเอาจริงแต่มันไม่กล้าไล่อ่ะเหมือนมันเขากลัวๆอันนี้เป็นอ่าจัดอันดับนะครับผมก็อาจจะตึงหน่อยนิดนึงนะฮะแต่ว่าตึงตึงก็ช่างตึงก็ช่างตึงก็ช่างฮะตึงก็ช่างว่ะเอาว่ะตึงแล้วไงอ่ะตึงแล้วไงอ่ะเออกดยับมาโอ้โหเลือดมึงเหลือครึ่งหลอดตลอดเลยเหรอวะมึงไม่ลดไปกว่านี้แล้วเหรอ ผมจะยิงใส่เขาอย่างเดียวนะครับ skill แรกเนี่ย ชึกเอาโดนเฉยเลย
Enemy hero missing.
เนี่ยฮะเลือดยิ่งลดเยอะเขาก็จะยิ่งโดนเรายิงเจ็บนะฮะเพราะว่า skill สองนะฮะจะทำให้ เหมือนเรายิงแรงถ้าเขามีเลือดเลือดน้อยอ่ะ
Enemy hero missing.
สวยแล้วกู แต่ไม่สวยเสมอไปเพราะว่าความหิวเป็นเหตุสังเกตได้นะฮะนี่ฮะความหิวหน้ามืดตามัวก็จะเป็นแบบนี้ครับหิวจนหน้ามืดตามัว ก็จะวิ่งเข้ามาฆ่าเราในป้อมเฮ้ยมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
An enemy hero has been defeated.
อุ้ย เอ้าลืมดูมันมีอันติลงโอ้เฮีย
You've been defeated.
ถึงว่าทำไมเลือดลด แปลกๆ อืม มันเปิดอันติลงนี่หว่า กูไม่ได้ดูเลย นี่ไงเปิดอันติเล่นเลยนี่ <laughs> สี่สิบสี่วิไม่นานนะแป๊บเดียวเดี๋ยวกูดาวเสร็จแล้วใครทิ้งเลนกูวะเนี่ยโอ้เพื่อนมึงให้กูยืนคนเดียวจริงเหรอ มึงใจร้ายเกินไปแล้ว มึงจะใจร้ายกับเราเกินไปแล้ว โอโมโอโม มาเรามายิงมันต่อ ชึก อะไรอะไรอะไรเดินไปหนึ่งเม็ด โดนไปหนึ่งเม็ดน่าเป็นไงเพื่อนเรา ป้องกันให้อย่างดี เฮ้ยไม่โดนไม่โดน เอาดิมามาเอาบ้าเอาบ้าล่ะเอาบ้าล่ะ เดี๋ยวมึงเจอลุมฆ่าอีกเหมือนเมื่อกี้ อะไรอะไร
An ally hero has been defeated.
อะไร อะไร เฮ้ย เอาโดน โดนโดนอันติเราไป
Enemy hero has been defeated.
ตายเป็นไงล่ะ โอ้โหแต่เพื่อนเสียสละชีวิตไปหนึ่งคนนะฮะ แต่เราก็ได้ไปหนึ่งคน ไอ้นี่มีอันติไหมมันน่าจะอันติเข้าไปแล้ว เฮ้ยเราได้อันนี้ไหมล่ะวะนี่ยิงกระจายผมชอบมากไอเทมนี้
An ally hero has been defeated.
สำหรับฮอกอายนะ โคตรดีเลยอะ เนี่ยเห็นไหม เฮ้ยเฮ้ยแอนท์แมนเข้าไปทำไมล่ะเพื่อน กูต้องไปช่วยมึงไหมเนี่ย ก็น่าจะต้องไปแหละถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ย อุ้ยเอาเหรอ เอาเหรอเพื่อน นี่ไง เอาแล้วกูวาร์ปมาอย่างนี้เอาเอารอดว่ะ
Enemy hero has been defeated.
โดนมันกระแทกออกมา
An ally hero has been defeated.
อุ้ย
You've been defeated.
โอ้มาเยอะอีกแล้วทีมพวกแม่งจะมาเยอะทำเหี้ยอะไรนักหนาวะเนี่ยกูก็ไม่รู้เหมือนกัน แม่งมาเยอะสัสๆเลยอ่ะ กูไม่เคยจะรอดได้ง่ายๆเลย เมื่อกี้เราหิวไอ้เนี่ย เราบิงเราบิงมายิงมันเลยอ่ะเรากลัวไม่ได้ฆ่า ว่ามันวิ่งเร็วดีนัก แต่เหมือนเขาจะใช้ skill การวิ่งไม่ไม่ค่อยถูกจังหวะนะเขาจะชอบใช้ตอนเข้ามาฆ่า อืม แล้วเขาไม่มี skill วิ่งออกเออเขาก็จะตาย <laughs> ผมเห็นหลายทีแล้วนะ แบบเขากะจังหวะในการใช้ไม่ค่อยถูกอ่ะ
I won't let him get close.
ที่จริงเวลาผมใช้ผมก็จะเอาไว้เอาใช้ไว้วิ่งหนีอย่างเดียวอ่ะ เอ้าตาย
An allied hero has been defeated.
โอ้เพื่อน มึงเอาเหรอมึงเอาเหรอในป้อมนะเนี่ยเห็นไหมอันติเขาก็จะใช้
An enemy hero has been defeated.
ใช้เคลียร์ creep แล้วก็เอาไว้ฆ่าคนน่ะที่จริง คนมันมันหนี
An allied hero has been
ได้ง่ายๆเลยอันติ มันอ่ะ
For anybody else.
defeated. Double K O. Triple K O.
โห
Victory streak.
เจ็ดเคกี่ตัวแล้วเนี่ยสี่ตัวแล้วโหโหดว่ะเอาเดินสิ
I can hit these guys with my eyes closed.
เอาให้แตกเอาให้แตกกันไปข้างหนึ่ง เอาดิเอาดิมาแตกแล้วเนี่ย มึงต้องช่วยกูแล้วเหรอเพื่อน
Enemy hero missing. An enemy hero has been defeated.
เว้ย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 นั่นเห็นไหมมันจะปล่อยลงคนอย่างเดียวเลยอันติมันอะซึ่งอันติตัวนั้นนะครับมันไม่แรงนะ
Dodge all you want. I don't miss.
ผมคิดว่ามันไม่แรงอะมันไม่ควรจะเอามาฆ่าคนเลยอะคือเอาไว้ขัดจังหวะหรือว่าเอาไว้ตอนบวกก็ได้แต่ว่าเวลาไล่อะไม่รู้จะใช้ทำไม เพราะยังไง
An enemy turret has been destroyed.
คนก็หลบได้อยู่แล้วแล้วหลบง่ายมากครับ skill skill ulti มันอะ แตกแล้วไปไป gank ดีกว่า อื มเสร็จไปหนึ่ง
An enemy hero has been defeated.
No problem.
เดี๋ยวขอยิงตัวนี้ก่อนเอาเหรียญก่อน โอเค เอาเอาป้อมกลางเลยเพื่อนโเกมนี้มันจะจบง่ายๆอย่างนี้เลยวะ เฮ้ยแต่ว่าเราเสียเปรียบเฮ้ยไม่ก็ไม่ได้ได้เปรียบเยอะอะไรขนาดนั้นนะ
An allied hero has been defeated.
พอพอสู้ได้พอสู้ได้ ถอยก่อนอือหือ ถอยยาวแล้วไปแล้วนะกูไปแล้วนะ
Well, guess I ought to head.
An enemy hero has been defeated.
ไปแล้วนะอ่าได้บนเอ้า อ๋อวิชั่นวิชั่นตายบ่อยวะเนี่ย น่าจะได้บนแล้วมั้งเรียบร้อยโอเคครับไป
An enemy turret has been destroyed.
ตอนนี้เราอยู่อันดับโอ้อันดับสี่เลยเหรอเพื่อนโอ้เพื่อนเราฟาร์มเงินเก่งอ่ะ เฮ้ย มันมาเอาแล้วอ่ะเราจะปล่อยแตกเหรอน่าจะแตกแล้วมั้งไม่ทันอ่ะ
An allied turret has been destroyed.
มาเดี๋ยวไปยิงช่วยเพื่อน
I won't let him get close.
เข้าเลยนะ มึงเข้าเลย นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละตายไปหนึ่งตัว
Enemy hero has been defeated.
อีกหนึ่งตัวไหม หืมตามไม่ทันอ่ะ อือหือแสบดาก นั่นไง
This would be a long shot for anybody
ไม่ดูตา ม้าตาเรือ
Enemy hero missing.
else.
An enemy turret has been destroyed.
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหยืนไม่ได้โดนอันติมัน
Rampage!
ถึงแม้อันติมันจะไม่แรงมากแต่ว่า
Shut down.
ถ้าโดนเยอะๆก็เจ็บอยู่นะ ผมยังไม่มีดูดเลือดอ่ะเดี๋ยวขอดันป้อมไปก่อนแล้วกัน ดันคีปไปก่อน
I can hit these guys with my eyes closed.
โอ้คลิปเราคลิปเรามานี่เลยเหรอ อ๋อขี้ก่อนเหรอขี้ก่อนค่อยดูดเลือด ที่จริงถ้าผมเล่นน่ะผมจะจัดเซตที่มีดูดเลือดมาก่อนนะครับค่อยขี้ทีหลัง แต่ว่าอันนี้คือผมเลือกตามที่เขาจัดมา ก็เอาตามนั้นแล้วกัน ขี้เกียจไปปรับใหม่ <coughs> เอ้ย
Dodge all you want.
ดูดเลือดก่อนแล้วค่อย ขี้ว่ากูพูดผิดแล้วเนี่ย
I don't.
โหเพื่อน
An allied hero has been defeated.
โอ้โห
An enemy hero has been defeated.
Taking the shot!
Victory streak!
โอ้โห เอ้าเพื่อนไปยังไงวะน่ะ เอาวะ เอาวะขาป้อม ไหม
We can handle this, no problem.
ไม่เอาไม่เอาละดีแล้ว
An enemy hero has been defeated.
โอ้ โอ้โห เราต้องถอยแล้วนะเพื่อนอย่างเงี้ย ไม่งั้นไอ้นี่มันฉีดมาทีเดียวมึงตายไม่รู้เรื่องเลยนะ ถอยแล้วฮะ กลับบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยมาใหม่
Well, guess I ought to head back.
โอ้เงินเงินเรายังอยู่ที่เดิมอ่ะ เราต้องรีบทำผลงานให้ดีขึ้นกว่านี้แล้ว ไม่งั้นเราก็จะอยู่แบบนี้ฮะ
If I was nicer, I'd fire a warning shot.
อันติน่าจะ cooldown เริ่มเร็วแล้วนะเนี่ย กี่วิวะเนี่ย สิบห้าเหรอ อ๋อไม่ใช่ หนึ่งจุดห้าวิ ลดความเร็ว เอาแล้วมึงมาตีไว้อย่างนี้ เดี๋ยวเขาก็มาตีต่อไอ้เหี้ย ไปตีให้ตาย เอาเพื่อนเรา
Assemble.
ขอยิงหน่อย อืม
I won't let him get close.
ตามไหม ตาม ตามไป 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 โอเค ตายไป มาได้มาคิหนึ่งก้อนแล้วฮะ
Attack Surtur!
อันนี้ไอเทมต่อไปจะเป็นดูดเลือดนะฮะ อุ้ย
An enemy hero has been defeated.
ป้อมตี ป้อมตี โอ้ย เดอะติง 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 เดอะติง
This, this would be a long shot for anybody else.
เดอะติงดิดิง ดิงดิงแห่ <laughs> เฮียอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไอ้นี่ดันอะไอ้นี่ดันอะ ดันทุลัง ว้าได้ตังค์เฉยเลย เพื่อนเราไปกันไม่ได้ เดี๋ยวขอเก็บเลือดก่อน
I can hit these guys with my eyes.
ขยะ <laughs> ด่ากูโดนลัดตัวเดียวด่ากู เลยอ่ะเออได้
An ally hero has been defeated.
กูจะลัดมึงตลอดไปเลยไอ้สัตว์ บังอาจมาด่า
Victory streak!
ได้มึงเปิดศึกกับกูเองนะ มึงเปิดศึกกับกูเองนะ <laughs> แต่กูก็ไปกวนตีนเขาก่อนนะ เออเขาตีอยู่ดีๆแล้วกูไปตีเฉยเลย
Dodge all you want. I don't miss.
กูจะลาดแม่งทุกตัวเลย จะลาดมึงทุกตัวเลย อุ้ยไม่ได้อ่ะ
An enemy hero has been defeated.
ขอขอสักตัว อือหือไม่ได้อีกแล้ว
Rampage!
Got you in my sight.
โอ้โหไม่ตายอีกแล้วไม่ตายสักตัวเลย เอา ป้อมมาให้แตกก่อนแล้วกัน
We can handle this, no problem.
กูถอยก่อน ได้ไหมเนี่ยป้อมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
An enemy turret has been destroyed.
เดี๋ยวเอาเกาะก่อนเอาเกาะก่อนเดี๋ยวตาย save ตัวเองก่อน นั่นแหละเพื่อน เปิดเกาะให้เพื่อนไป ถอยมึงถอยเป็นไหมเนี่ยมึงถอยกันเป็นไหมเนี่ย เมื่อกี้ เราไปเราไม่ได้สัก
If I was nicer, I'd fire a warning shot.
ตัวเลยครับเสียดายอ่ะ ดูดเลือดก่อนโอ้โหคีดอกละแปดร้อยถือว่าแรงอยู่นะ นี่ไง ดูดเลือดแป๊บ เดียวเต็มไหมอย่างเงี้ย
An enemy turret has been destroyed.
ดอกละสี่สิบ ห้า
Enemy turret has been destroyed.
เอาเพื่อนไปแล้วเพื่อนไปหมด แล้ว
An enemy hero has been defeated.
เพื่อนไปหมดแล้ว อ้าวเราได้ ดูดเลือดใหญ่มาแล้ว
Double K O.
ดูดเลือดตัวนี้
An ally hero has been defeated.
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ แรงเฮี้ยๆบอกเลย เลยว่าแรงเฮี้ยๆนี่ไง
Victory streak.
มามึงต้องโดนกูดูดเลือดแล้วล่ะ เฮ้ย โอ้โห แม่งเอ้ยเกือบแล้วมึง ไม่มีคลิปให้ตี เพิ่มเลือดด้วยแถวนี้
This would be a long shot for anybody else.
ปล่อยคลิปออกมาได้ไหมเพื่อน
An enemy turret has been destroyed.
เดี๋ยวกลับไปตีที่บ้านก่อน ได้ตัวเดียวเองว่ะวิ่งวิ่งไปอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันติใส่ตายนั่นน่ะ
Rampage!
<laughs> เป็นไงดูดเลือดแรงมาก เจอดูดเลือดสวนเมื่อกี้เมื่อกี้เลือดเราเหลือน้อยนะแต่ดีนะมันตีเบาอ่ะไอตัวนั้นตีเบาอ่ะแต่ถ้ามันตีแรงเราก็ดูอาจจะดูดเลือดไม่ทัน
I can hit these guys with my eyes closed.
แต่นี่คือมันตีเบา มากครับ ถอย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 เดี๋ยวติงอยู่โอ้พวกมึงไม่ถอยกันเลยเหรอวะ
An enemy turret has been destroyed.
โอ้แตกเลย อ่ะ ขอดูดหน่อยขอดูดหน่อยใครก็ได้
Shut down.
โอ้กูจะถอยทันไหมเนี่ยอ้าว เพื่อนมาช่วยอยู่อ้าวถอยทันเฉยเลย
Dodge all you want.
ถอยทันเฉยเลย
An enemy hero has been defeated.
อ่า เพื่อนมาแล้วกัปตันมาเวลมาแล้ว
Narcissist.
ทันไหมเนี่ย เขายิง สักตัวหนึ่งเอ้ยได้วะ
Double K O. Triple K O.
ใครมาได้ไม่รู้ไม่ใช่กูแน่นอน
Victory streak.
เอ้ยได้อะ
Narcissist.
We can handle this, no problem.
โอ้โหดจัดเลย
Amazing.
โหดจัดเลยอะพอแล้วมั้งเอาแค่นี้ก็พอแปดตัว จบแล้ว โอ้อะไรวะเนี่ยทำไมมันง่ายอย่างนี้วะเนี่ย โอ้ จบไปครับสำหรับร่าง Adventure โอ้ถือว่าโหดเลยนะ แต่ว่ามันไม่ได้ฆ่ามันมันเลยอะโอ้ได้ฆ่าแค่แปดตัวเองอะ มาดูมาดูใครจะ เอ็ม วี พี อ่าดาวขึ้นแล้ว อ้าวเราไม่ได้ เอ็ม วี พี นี่หว่า เอาเราได้เหรอ เออเราได้แต่ทำไม อ๋อมันตัดไปเลยเราเราเราเผลอคลิกหรือเปล่า โอ้ อ่าไม่เป็นไร เราก็ โหดจัดฮะเกมนี้ไปละ